การอบรมเชิงปฏิบัติการการเรียนการสอนบนฐานสมรรถนะด้านเทคโนโลยีวันที่ 18 ถึง 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ณ ศูนย์คอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
Give it to me like. I love you.
ท่านรองอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรีวรรณ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้เปิดโครงการพลิกโฉมการจัดการเรียนการสอนบนฐานสมรรถนะด้านเทคโนโลยีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา แล้วก็ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศนะคะ แล้วก็ศึกษานิเทศทั้งสามท่านนะคะ เทคโนโลยีดิจิทัลเนาะแล้วก็เราจะเน้นในเรื่องของเรียนแบบ Active Learning เมื่อกี้ก่อนที่เข้ามาก็เห็นมีกิจกรรมที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเป็นการประยุกต์ไปเลยนะคะ ก็คือจะให้ทุกท่านทดลองใช้กับต่อเข้ากับไมโครบิตโดยตรงนะคะ
นะครับ แล้วก็คือจริงๆเนี่ยเราสามารถต่อจากตัวไมโครบิตเลยก็ได้ครับ ก็คือเนี่ยมันเห็นไหมครับมันมีขา แต่สังเกตว่าขามันเล็กมากนะครับ ส่วนมากถ้าเกิดสมมุติเราใช้ตัวสายที่เป็นปากจระเข้แบบนี้นะครับ เราจะใช้แค่ตัวที่เป็น 0 1 2 3เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีตัวเลข เรา ไม่ได้มีอุปกรณ์ครบเนาะตอนนี้เรามีบอร์ดไมโครบิตอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นคุณครูก็ ฝากไว้ก่อนเผื่อเป็นไอเดียนะครับ ขยับขยับเรื่อยๆขยับเรื่อยๆขยับอีกอีกอีก โอเคหยุดหยุดอ้าวดูครับได้เลยครับขอครับอันนี้ได้เลยครับ กระดาษครับโอเคขยับต่อขยับต่อเอาเอา เช็คครับเช็คครับเช็คครับเอาครับเอาครับQC QC เอาละครับเอาละครับ เริ่มครับผม
บอกช่วงบ่ายอะไรเงี้ยช่วงบ่ายให้ก็แนะนำให้ออกมานำเสนอก่อน ออกมานำเสนอก่อนเสร็จปุ๊บสมอจะได้เช็คชื่อไว้ด้วยว่าเออนำเสนอเรียบร้อยนะ
เพื่อให้นักเรียนนะครับเข้าใจเกี่ยวแล้วก็อธิบายขั้นตอนการสร้างโปรแกรมอย่างง่ายได้นะครับ ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้เนี่ยก็นักเรียนและครูนะครับร่วมกัน แลกเปลี่ยนนะครับเรื่องเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ ในขั้นที่2นะครับก็ให้นักเรียนร่วมกันอธิบายขั้นตอนการทำงานของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่นักเรียนได้ยกตัวอย่างมานะครับ 3 จะมีการให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 3 คนนะครับ เพื่อร่วมกันทำงานนะครับ โดยการใช้งานตัว Make Code นะครับของ Microbit อีกหนึ่งตัวนะครับ อุปกรณ์รับตัว ที่รับย่านเดียวกันนะครับ เมื่อกดอุปกรณ์ในตัวอุปกรณ์แรกนะครับ ก็จะส่งไปในตัวอุปกรณ์ที่ 2 แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างคำสั่งของ Radio ใน Make Code ของเรานะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ในแผนตัวนี้ที่เขียนคืออาจจะเป็นในส่วนของการเรียนรู้โค้ดก่อน
อ๋อค่ะก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะพัฒนาออกมาเป็นชิ้นงานใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็จะเป็นอยู่ในลำดับถัดไป
ก็คือเป็นแผนแรกเป็นแผนแรกๆใช่ไหมคะเป็นแผนเริ่มต้น
แผนแรก ใช่ ค่ะ ค่ะ
ในตัว micro:bit เนี่ยมันสามารถที่จะมีการสื่อสารกันได้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งทางสองทางนะตอนนี้เราก็จะเป็นเหมือนที่อาจารย์พิมพ์ว่าคือเราจะต้องปูพื้นฐานให้เด็กเข้าใจเรื่องของการสื่อสารข้อมูลก่อน ว่า micro:bit สองตัวเนี่ยมัน broadcast กระจายสัญญาณได้ยังไง
เสริมนิดหนึ่งว่าอันนี้ระดับชั้นไหนคะ
ป.4 ครับ
อ๋อป .4 ป .4 อันดับแรกที่ท่านอาจารย์ บอกว่าหนึ่งเราต้องเหมือนว่าเราต้อง ให้ความรู้กับ เด็กด้วยบางอย่างในเรื่องเหมือนเรื่องการสื่อสารแล้วก็เรื่องอุปกรณ์เพราะในบางครั้งเด็กป .4 มันเขายังเล็กอยู่ใช่ไหมแต่นี้ก็ลองดูว่าอุปกรณ์ก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่เราจะให้ ไปดูปัญหาในชุมชนอะไรเงี้ยแต่เนี่ยเป็นครูต้องเลือกเป็นคนเลือกคัดสรรว่าในการที่จะ ให้เด็กไปรู้ปัญหาชุมชนแล้วเอาไมโครบิตมาแก้ปัญหาเนี่ยบางทีเนี่ยเด็กเด็กเล็กๆอ่ะอาจจะไม่ค่อยรู้ปัญหาเพราะอาจจะเป็นเรื่อง guideline ในชุมชน
ดิฉันนางสาวชนิดาภากีทองนะคะ จากโรงเรียนบ้านช่องสะเดาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอุปถัมภ์นะคะ สอนในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1-3ค่ะ ก็ เรื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับไมโครบิตอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้น ก็คือแนวคิดเนี่ยก็คือไปดูคลิปมานะ ค่ะที่ท่านสอนอได้แนะนำไปเมื่อวานนะคะ เกี่ยวกับให้ไป search ดูว่า search ว่าโครงงานไมโครบิตทีนี้ก็ไปเห็นคลิปหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ย ทำอุปกรณ์เป็นเครื่องมือวัดระยะทางนะคะวัดระยะทางก็คือ จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะเขาจะตัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วเขาก็เอาไม้อะค่ะทำให้มันเคลื่อนที่โดยเขาจะเจาะรูตรงกลาง คล้ายๆล้อรถอะค่ะแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไป ทีนี้เขาก็จะติดไมโครบิตไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็จะมี4คลิก เวลาคลิกก็คือจะ ระยะทาง1เราก็ต้องเอามาหาร4ก็จะนับเป็น1นะคะ ทีนี้หนูก็เลยคิดว่าเครื่องมือวัดระยะทางเนี่ยมันสามารถนำไปประยุกต์กับ การเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เรื่องแรงและการเคลื่อนที่นะคะ เกี่ยวกับการหาระยะทางแล้วก็อัตราเร็วนะคะ ก็เลยนำเครื่องมือวัดระยะทางเนี่ยมาใช้นะคะ มาประยุกต์ใช้ใน เรื่องนี้นะคะ
กฤษฎากรสามสุขจากโรงเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ยครับก็ได้ออกแบบกิจกรรมโปรแกรมนี้นะครับล่าสมบัติฟาโรห์นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมบูรณาการนะครับระหว่างวิชา เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับและก็วิชาประวัติศาสตร์รวมถึงวิชาคณิตศาสตร์ครับผม ก็จะบูรณาการทั้งหมด4วิชาครับก็ได้สังเคราะห์ เทียบเคียงมาตรฐานและตัวชี้วัดจริงๆแล้วที่โรงเรียนใช้เป็นผลลัพธ์การเรียนรู้นะครับแต่ซึ่งพอวัดผลปลายปีก็ต้องมาเทียบเคียงเป็นตัวชี้วัดอยู่ดีครับผมเพราะว่ามันครอบคลุมด้วยตัวชี้วัดครับ ทีนี้ในส่วนของมาตรฐานของรายวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับจะเป็นรายวิชาวิทยาศาสตร์ว 4.2 ป 5-1 กับป 5 ป 5/1 กับป 5/2 ครับแล้วก็ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค 1.1 ป 5/3 ครับแล้วก็รายวิชาประวัติศาสตร์ 4.1 ป 5/2 ครับก็จะแบ่งจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับเนื่องจากแผนการจัดกิจกรรมนี้มีเวลาเรียนประมาณ3ชั่วโมงครับ ก็จะแบ่งเป็น2จุดประสงค์หลักๆนะครับก็คือจุดประสงค์ที่1นะครับนักเรียนสามารถออกแบบและเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา อย่างง่ายๆได้นะครับกับจุดประสงค์ที่2นะครับก็คือนักเรียนเป็นสมาชิกที่ดีนะครับมีความรับผิดชอบต่อบทบาท และงานที่ได้รับมอบหมายครับก็จะมีเพียงแค่2จุดประสงค์เท่านั้นครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดกิจกรรมนะครับในขั้นแรกก็คือคุณครูก็นำเข้าสู่บทเรียนครับชี้แจงตัวกิจกรรมนะครับก็จะเป็นสถานการณ์จำลองนะครับซึ่งเป็นการล่าสมบัติของ พีระมิดฟาโรห์ครับก็การจะล่าสมบัติได้เนี่ยเราจะต้องมี เข็มทิศ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของนวัตกรรมที่เรียนจะต้องออกแบบเข็มทิศเพื่อใช้ในการเดินไปตามจุดต่างๆตามที่กำหนดไว้เนี่ยผมกำหนดไว้4จุดนะครับ
ของผู้เรียน ซึ่งในตรงนั้นเนี่ยตัวคุณครูเองก็ได้ใช้แนวคิดนี้ในการใส่เข้าไปในการออกแบบการกิจกรรมการเรียนรู้ของคุณครูด้วยนะคะเรียกว่าเป็นแผนที่สมบูรณ์มากเลย ทีนี้อยากจะให้ทางฟังจากทางท่านอาจารย์บ้างนะคะ ว่ามีประเด็นที่เห็นเป็นพิเศษตรงไหน แล้วก็อยากจะสอบถามอะไรจากคุณครูนะคะเชิญค่ะ
ใน เป็นเด็กตั้งแต่ปอะไรนะครับคุณครูครับ
ป.5 ครับ
ป .5 ใช่ไหมป .5 นี่คือมีการเรียนเข็มทิศมาแล้วหรือยังครับในหลักสูตร
มีแล้วครับ
ตรงนี้ดีดีมากเลยนะครับถ้าเกิดเด็กมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้เข็มทิศเรียบร้อยแล้วเรามาประยุกต์ใช้งานนี้ก็น่าจะตอบโจทย์แล้วก็พาให้เด็กไปใช้ตัวไมโครบิตตอบโจทย์ได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
5.00 นะคะ ตรงนี้เราก็ขออนุญาตที่จะนะคะ ให้คุณครูได้เข้าไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันใน Padlet นะ ซึ่งตรง Padlet นี้ไม่มีหมดอายุนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ไป โชว์แล้วก็ไปแชร์นะคะ ต่อยอดจากตรงนี้นะคะนำแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูเนี่ยให้เป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีชีวิตเนาะให้เอาไปใช้จริงในชั้นเรียนนะคะ แล้วเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เห็นนะคะ สิ่งที่ครูได้ออกแบบลงไปนะคะ ไป ที่ห้องเรียนของคุณครูนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เข้าไปชมที่ห้องเรียนของคุณครูด้วย
ท่านอาจารย์เสนอ
อีกหนึ่งท่านมีไหมคะ
อีกหนึ่งท่านมีไหมครับ
มีไหมคะ ขอ อาจารย์สนพนักท่าน request ไว้เมื่อกี้บอกว่าอยากจะชมของโรงเรียนวิ SMT มียังคะ
SMT ก็
มียังคะ
ยัง
เรื่องไมโครบิตนะคะที่ได้เรียนรู้ไปวันนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะนำไปใช้กับนักเรียนนะคะชั้นป.4 นั่นก็คือเรื่องของ อุณหภูมิวัดความร้อนนะคะของอุปกรณ์ของเรา อันนี้แค่คิดไว้เฉยๆนะคะว่าจะทำแต่ก็ จะลองฝึกทำค่ะเรื่องของไมโครบิตเนี่ย เรื่องของการออกแบบแล้วก็การเขียนโปรแกรมการประยุกต์ใช้ประมาณนี้ค่ะท่านสนค่ะ
โอเคค่ะ คุณครูก็ถือว่าคุณครูได้วิเคราะห์หลักสูตรมาก่อนแล้วนะคะ ว่าคุณครูจะนำอุปกรณ์ไมโครบิตนี้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของคุณครูเพื่อให้ตอบมาตรฐานตัวชี้วัดตามหลักสูตรในระดับชั้นประถมปลายใช่ไหมคะในระดับชั้นประถมปลาย
สอนในเรื่องของการบูรณาการทางด้านวิทยาศาสตร์เรื่องของการวัดอุณหภูมิกับตัวอุปกรณ์ทีนี้ในตัวอุปกรณ์คุณครูก็จะมีการในเรื่องของตัว เขียนโค้ดใช่ไหมครับในเรื่องของป .4 ข้อที่2ใช่ไหมครับเขียนโค้ด4ทีนี้ แต่ถ้าเกิด ในเบื้องต้นผมก็จะมองเรื่องของความเข้าใจของเด็กพื้นฐานของเด็กก่อน ถ้าเด็กมีความเข้าใจในพื้นฐานที่แน่นปุ๊บผมว่าเขาไปสามารถไปต่อยอดได้ นะคุณครูก็อาจจะสอนในเรื่องของการวัดอุณหภูมิในตัวเซ็นเซอร์ไมโครบิตมันทำยังไงใช่ไหมครับหรือว่าการอ่านค่า
พอดีโรงเรียนได้งบ ของพื้นที่นวัตกรรมมาก็เลยจัดซื้อเป็น เป็นชุด ของ micro:bit ก็เป็นลักษณะคล้ายๆเป็น เขาเรียกว่าตัวต่อเลโก้นะครับ ส่วนตัวผมสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นครูประจำชั้น จริงๆสื่อที่ซื้อมาเนี่ยมันอาจจะ ยากเกินไปสำหรับเด็ก ประถมต้น
เวลาถอยหลังนั่นเองนะครับ ก็คือ ผมจะใช้สอนในมัธยมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งตรงกับ หัวข้อที่ 2 ก็คือจะมีการเขียนออกแบบโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Boolean นะครับ Boolean แล้วก็ตรรกะ Boolean ก็คือถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่ครูคอมเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับ Boolean นะครับ ก็คือ Boolean ก็คือจะมี จริงหรือเท็จแล้วก็จะมีการใช้ตรรกะมากกว่าน้อยกว่านะครับ ก็คือ micro:bit ที่ผมเขียนเนี่ยก็คือผมจะเซตค่า default ให้มันเนี่ยก็คือเวลาเราเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มจากศูนย์มาก่อนขอโทษนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดกดปุ่ม A ก็คือสั่งให้เปิดน้ำเลยโดยตรง อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่เปิดน้ำแต่ว่าจริงๆก็คือสั่งให้เปิดหมดไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดกดเปิดเลยทีเดียวมันก็จะแล้วแต่เราตั้งเวลานะครับ ปกติก็อาจจะสัก10 นาทีหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จะมีประยุกต์มาใช้กับตัวเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมินะครับ ในการทดลองนี้ก็คือวัดที่ประมาณ 30 องศา
ถึงมีเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เทคโนโลยีนะคะเราจะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์จริงๆนะคะ แล้วก็ ถ้าได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมของเด็กๆนะคะ ปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยมี การสืบค้นหาความรู้แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ